สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพิบูลมาแนะนำพี่แนะนำน้องมาแนะนำผู้นิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศรวมไปถึงผู้ที่กำลังเข้ามาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนะครับเพื่อเป็นไปในแนวทางการสะสมที่ถูกต้องนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นข้างหน้านี่คือเหรียญห้าเหลี่ยมรุ่นแรกหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงบล็อกที่4นะครับนะ บล็อกที่4นะจำให้ดีนะครับบล็อกที่4นะครับนะมื้อนี้สิมาแนะนำกันนะครับว่าบล็อกที่4นี่วิธีการเบิ่งวิธีการแยกบล็อกเฮาแยกแบบใดนะครับนะ มื้อนี้ก็สิมาแนะนำกันแล้วกันเนาะอย่าถือว่าเป็นการสอนนะครับเป็นการแนะนำกันเพื่อสิ่งที่ดีนะครับ เก็บสะสมวัตถุมงคลที่ดีเป็นมาตรฐานนะครับก็สิมีมูลค่าเพิ่มนะทั้งมื้อนี้และก็มื้อหน้านะครับแต่ถ้าเก็บแบบบ่เป็นมาตรฐานนะครับก็สิ บ่มีมูลค่าเพิ่มกับสร้างภาระให้ผู้ครอบครองพร้อมนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาแนะนำกันแล้วกันเนาะ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพิบูลมีหลากหลายบล็อกนะครับในตระกูลสายฝนเรียบมีทั้งหมดถึง7บล็อกนะครับ ที่นิยมเล่นหากันในวงการสายหลวงพ่อพิบูลนะครับ วิธีการแยกแยะนี่เฮาก็เบิ่งลักษณะนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับด้านหน้าจะใส่แม่พิมพ์ ของรุ่นแรกเลยนะครับจนถึง7บล็อกนะครับแต่ก็จะมีความแตกต่างของรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาเนื่องด้วยว่าช่วงเวลาการจัดสร้างและการเก็บรักษาแม่พิมพ์ที่บ่ดีเฮ็ดให้เกิดมีตำหนิต่างๆนานาเกิดขึ้นในแต่ละบล็อกแต่ละบล็อกนะครับจึงได้มีการแยกแยะเพื่อสร้างความชัดเจนเพื่อสร้างความเป็นมาตรฐานวิธีการสังเกตเบื้องต้นเฮาจะเบิ่งแม่พิมพ์นะครับถ้าผู้ใดจดจำแม่พิมพ์รุ่นแรกได้นะก็ใส่แม่พิมพ์บล็อกเดียวกันนะครับแต่ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมเช่นว่ามีเม็ดโพดตรงศีรษะหลวงปู่แล้วก็รอบข้างตรงนี้นะครับนะ แทบจะมีทุกบล็อกนั่นแหละนะครับยกเว้นบล็อกแรกนะครับที่บ่มีนะครับ แล้วพื้นเหรียญจะตึงนะครับแต่บ่เรียบนะพื้นเหรียญจะตึงแต่จะบ่เรียบนะครับจะมีเม็ดโพดเม็ดกากเป็นกลุ่มขึ้นเป็นกลุ่มขึ้นแต่บ่เป็นปืนนะครับ เป็นกลุ่มแต่เป็นกลุ่มเม็ดไผ่เม็ดมันนะครับนะ เส้นสายรายละเอียดพวกเม็ดประคำนะครับพวกเม็ดประคำพวกจีวรนี่จะคมชัดนะครับนะจีวรคมชัดมันนะที่มองนี้ ตรงนี้ถือว่าเป็นซอกลึกนะครับนี่เห็นบ่จีวรเด้งคมชัดไหปลาร้านะครับกระดูกไหปลาร้าตรงนี้จะเด้งขึ้นมาเป็นท่อนเลยนะครับมาว่างบนหัวไหล่หลวงปู่เลยนะครับว่าได้เป็นปืนนู่นขึ้นมาซื้อนะครับ เดี๋ยวบางความนะครับเห็นบ่นี่ เด้งนู่นขึ้นมาเป็นท่อนเลยนะครับว่างบนหัวไหล่หลวงปู่นะครับนะเดี๋ยวจีวรมองใต้เม็ดประคำนี่ว่าถือว่าเป็นจุดที่ต่ำที่สุดยังมีความคมชัดนะครับละเอียดสมบูรณ์นะครับหน้าตาพยายามจำหน้าตาของหลวงปู่ไว้ให้ดี1 ถึง 7นะครับ ของแม่พิมพ์รุ่นนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เหรียญกับสภาพผ่านการใส่มานิดน้อยนะครับแต่จมูกยังบ่ทันล่มนะครับยังสวยสมบูรณ์นะครับ ผิวล่มดำยังมีผ้าประหลอดเจือๆอยู่นะครับนะแต่ด้านล่างนะครับเกิดจากการเก็บรักษาที่บ่ดีนะครับแล้วก็ มีการใส่แน่นะครับแต่บ่ได้สึกยังก็ยังดูว่าสภาพยังสวยอยู่ยังน่ารักอยู่นะครับ จีวรนะครับสังเกตจีวรนะครับตรงนี้นะครับทุกบล็อกนะจะต้องมีความคมชัดครับ เห็นบ่ปลายจีวรแตกมีความคมชัดนะครับไปถึงเสาเลยนะครับ เห็นบ่มีมิติเลยนะครับ เห็นบ่คมชัดสวยสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ตรงข้อเท้าหลวงปู่ทุกบล็อกนะครับจะต้องมีลักษณะคล้ายๆกันหรือเหมือนกันนะครับมีจุดพิจารณาที่เหมือนกันคือนะครับจะเห็นว่าเป็นร่องเป็นร่องนะครับตรงข้อเท้าหลวงปู่ว่าจะเห็นว่าเป็นร่องเป็นคลื่นนะครับเกิดจากการแกะนะครับเกิดจากการแกะแม่พิมพ์หรือขุดเนื้อโลหะ ลงไปนะครับเพื่อสร้างเป็นองค์ประกอบหรือว่าสร้างเป็นเค้าโครงหลวงปู่นะครับเอาจีนว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับถ้าเรียบๆนะครับ ถ้าเหรียญบ่สึกหลายนะครับ จนข้อเท้าเรียบนี่นะครับ เขาก็จะเห็นถึง ร่องรอย การใช้มีดแกะเนื้อโลหะนะครับของข้อเท้า แต่เหรียญใดยังคมชัดสวยเด้งสมบูรณ์อยู่นะครับแต่ข้อเท้านี่ลื่นนะครับ ด้านนั้นให้ว่างทันทีนะครับนะบ่ต้องเก็บนะครับนะบ่ต้องเก็บขึ้นมาซ่องให้เสียสายตานะครับ ส่วนในร่องตัวหนังสือพวกนี้นะครับพยายามจำลักษณะของตัวหนังสือให้ได้นะจะมีแบบเดียวนะครับในร่องตัวหนังสือจะมีเส้นไล่ขวางเป็นร่องยาวนะครับจากนี้ถึงนี้เลยทุกบล็อกนะครับนะทุกบล็อก สีเลือกจีเตือนอยู่ที่การใช้งานนะครับนะเห็นว่านี่ เราจะเห็นว่าเป็นเส้น ร่องข้างในนะครับแต่อันนี้มันก็มีพวกคราบฝุ่นคราบ ไขคราบเกลือผมเนาะมันก็เลยเห็นตื้นๆแน่เพราะว่าบ่ได้ทำความสะอาดนะครับยังเป็นผิวเดิมอยู่นะครับ เส้นร่องพวกนี้ครับเป็นการเกิดจาก สร้างแกะนี่ได้ขุดเนื้อโลหะนะครับนะได้ใช้มีดแกะขุดเนื้อโลหะเพื่อสร้างฟอนต์ตัวหนังสือและก็มีการทำความสะอาดโดยใช้อาจจะใช้แปรงลวดนะครับถูนะครับก็เลยเกิดเป็นเส้นขีดไล่ขวางเป็นเส้นเสียนไล่ขวางนะครับซึ่งอันนี้คือธรรมชาติของเหรียญนะครับ ต้องจำไว้ดีว่านี่คือธรรมชาติของเหรียญนะครับให้เบื้องรายละเอียดด้านหน้าก็จะไปด้านหลังก่อนเนาะ ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่กนกเด่งคมชัดนะครับนะ ตั้งเป็นสันเลยนะขอบกนกนี่นะครับตั้งเป็นสันเลยนะครับบ่ได้สโลปบ่ได้ปืนบ่มี ตื่นบ่มีเบอร์นะครับ อีกจุดพิจารณาหนึ่งถ้าสังเกตว่าผมเอียงเหรียญเนาะไฟจะสะท้อนพื้นเหรียญนะครับเราจะเห็นว่านี่นะครับ ตรงนี้ เป็นร่องนุ่นขึ้นเป็นร่องเนื้อนุ่นขึ้นนะครับ พยายามจดจำให้ดีครับเป็นร่องเนื้อนุ่นขึ้นนะเอาเอียงใส่ไฟเอียงใส่แดดจะมีร่องเนื้อนุ่นขึ้นนะครับบ่แม่นยุบนะเป็นร่องเนื้อนุ่นขึ้นนะครับ อันนี้คือองค์ประกอบคร่าวๆด้านหน้านะครับ สามารถใช้พิจารณานะครับ ควบคู่กันกับทั้งด้านหลังและก็ขอบเหรียญได้นะครับ ในบางกรณีที่เหรียญถูกเหลี่ยมพลาสติกมาหรือเหลี่ยมปิดขอบโดยที่เราบ่เห็นนะครับเราก็ใช้ลักษณะการวิเคราะห์แบบที่ผมบอกให้ฟังมานี่แหละนะครับว่าวิธีการเบิ่งแบบใดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังยังใส่แม่พิมพ์ตัวเดิมอยู่นะครับแต่ก็สิมีรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามา เกิดจากช่วงอายุในการจัดสร้างเหรียญนะครับเขาก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่มเม็ดกากขึ้นตั้งแต่บล็อก ที่2มานะครับจะเป็นมีกลุ่มเม็ดกากปลายนะครับ ยกเว้นในบล็อกที่5นะครับนะจะบ่มีกลุ่มเม็ดกากตรงนี้นะครับนะจะถูกการเกาถูกการทำความสะอาดไหมออกไปนะครับจะบ่มีเม็ดกากพวกนี้นะครับนี่ เหรียญรุ่นนี้นะครับตามชื่อเลยคือกากในมือนะครับบล็อกที่4กากในมือเข้าให้สังเกตตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้นะมีอยู่แล้วนะครับทุกบล็อกมีอยู่แล้วยกเว้นบล็อกแรกนะครับนะ นี่คือกลุ่มกากนะครับจะมาร่วมกันอยู่ในฝ่ามือนะครับนะ อาจจะมาร่วมกันอยู่ในฝ่ามือจะเป็นเม็ดใหญ่เม็ดน้อยผสมกันไปแต่ส่วนมากจะเป็นเม็ดใหญ่นะครับนะอันนี้เขาเรียกว่ากากในมือนะครับถ้ากากในมือนะครับถ้าฝ่ามือตรงนี้บ่มี กลุ่มเม็ดกากนะครับแต่มามีเม็ดกากอยู่ข้างนี้นะครับนะอันนี้เขาเรียกว่ากากนอกมือเนาะอันนี้คือการแยกแยะบล็อก 4 กับบล็อก6นะครับนะส่วนบล็อกหาเป็นบล็อกหาหลังเรียบจะมีเม็ดกากนะครับทีนี้เราเบิ่งรายละเอียดด้านหลังนะครับรายละเอียดด้านหลังนะครับผิวจะเรียบตึงนะครับมีเม็ดพดเม็ดกาก เด้งคมชัดนะครับบ่เป็นปื้นบ่เบอร์นะเม็ดกากต้องคมต้องนุ่นต้องชัดเจนนะครับพยายามเบิ่งรายละเอียดให้ดีนะครับนะ เบิ่งลักษณะพวกนี้ให้ดีนะครับนี่ เห็นว่า ต้องเด้งคมชัดเจนนะครับ พอไล่เลี่ยงเม็ดพดเม็ดกากแล้วนะครับ ตรงรอยฝ่ามือฝ่าเท้า ขอบฝ่ามือฝ่าเท้านะครับ ต้องเด้งตั้งเป็นสันคมเลยนะเห็นปะ เขาเห็นยังไงว่าเป็นว่าตั้งสันเป็นคมนะครับบ่เป็น slope บ่เป็นสไลด์ บ่เป็นปืนบ่เบอบ่ตื้นบ่แผ่วนะครับ ต้องตั้งเป็นสันแบบนี้นะครับถึงจะถูกต้องตามแม่พิมพ์นะครับทีนี้นะครับ เฮาเบิ่งลักษณะการตัดในกรณีที่เฮาเบิ่งขอบตัดบ่ได้เฮาเบิ่งลักษณะการตัดเฮาจะเห็นว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเท่าที่เห็นมานะครับ หมองนี้นะครับเป็นร่องนะครับนะ หมองนี้เป็นร่องนะถ้าตัวใดตัดเต็มนะครับกะสีหมองนี้กะสีเป็นร่องนะครับถ้าตัวใดตัดแอนหรือตัวตัดเริ่มชำรุดนะครับ กะสีบ่เป็นร่องตรงนี้แต่จะเห็นแผ่วๆแบบนี้นะครับนะแต่จะแอนแบบนี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัดมี2ลักษณะนะครับนะถ้าเป็นแบบตัวตัด3บล็อกแรกมีร่องตรงนี้นะครับนะมีร่องจะมีร่องยุบเข้าไปเลยอันนี้มันเห็นเป็นแผ่วๆซื่อนะครับเลยว่าตัดแอนกินเข้ามาหาพิมพ์เหรียญเยอะเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็นะครับเราจะเห็นว่าลักษณะการตัดของเหรียญนี่จะไม่ได้ตรงนะครับเห็นว่า ตรงนี้จะมองไอ้ซุ่มนี่นะครับ สองฝั่งเลยนะครับจะปันๆออกไปนะครับนะแล้วก็สิตัดสอบเข้ามาด้านล่างเหรียญนี่จะสอบเข้ามานะครับคือด้านล่างเหรียญนี่นะครับนี่ตัวตัดด้านล่างเหรียญนี่จะแคบกว่าตัวตัดด้านบนเหรียญตรงซุ่มนะครับเราจะเห็นว่าลักษณะการตัดจะปานออกไปนะครับทั้งสองหม่องเลยนะครับทั้งปานออกไป แล้วกะนะครับ ลักษณะของฟันตัดช่วงนี้นะครับช่วงนี้ตรงข้อเหรียญนี่นะครับ จะบ่เรียบนะครับเขาจะเห็นว่าเป็นคลื่นเขาเบิ่งจากนี่จะเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่นะครับนี่ เห็นว่าจะเป็นคลื่นอยู่นะเดี๋ยวผมส่องกล้องให้เบิ่ง เห็นบ่จะเห็นว่าเป็นคลื่นแผ่วๆนะครับ จะเป็นคลื่นนะบ่เรียบนะ บ่เรียบนะครับ จะเป็นคลื่นอยู่เห็นบ่นี่นะครับตรงข้อเหรียญนี่นะครับ แล้วก็จำลักษณะของการปิ้นหูเหรียญไว้ให้ดีครับ จะปิ้นเป็นตอ ขนาดลูกก็มีขนาดเดียวนะครับ การตัดหูเหรียญรอบๆหูเหรียญจะป้านใหญ่นะครับนะจะบ่ได้แคบนะครับจะป้านใหญ่ออกไปนะครับ แล้วก็ตัวตัดมานี่นะครับตัวตัดของเหรียญนะครับนะเฮาเบิ่งตัวตัดของเหรียญอาจจะมีจุดพิจารณา หลักๆอยู่3จุดนะครับถ้าเบิ่งหม่องใดบ่ได้ก็เบิ่งอีกหม่องนึงถ้าเบิ่งอีกหม่องนึงบ่ได้ก็เบิ่งอีกหม่องนึงครับเนื่องด้วยว่าเหรียญเนี่ย ขอบเหรียญเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพระชาวบ้านเนาะ การเก็บรักษาอาจจะบ่ดีหรืออาจจะใส่หลายเกินไปเฮ็ดให้ตัวตัดบางจุดมีการสึกหรือหายหรือเลื่อนล่างออกไปนะครับ มันนี่ก็สะดุดในเด้อครับคำบอกคำจาอย่าง ส่วนสิไปตัดส่วนสิเป็นหยังอีกนะครับอาจจะบ่ค่อยครบถ้วนบันไดนะครับนี่ก็ขอกราบประทานอภัยนะครับ ฟังไปนำแล้วกันจินตนาการไปนำแล้วกันนะครับนะ วิธีการเบิ้งตัวตัดนะครับถ้าเหรียญใดที่เราสามารถเบิ้งตัวตัดได้นะครับเราจะเบิ้งด้านหน้านะครับพลิกมานะครับ ในด้านบนนะครับด้านบนนี้นะครับจะมีร่องหยาบๆอยู่ 3-4 ร่องนะครับหม่องนี้นะหยาบๆนะแล้วก็จะมีร่องใหญ่อยู่หม่องนี้นะครับเดี๋ยวผมส่องกล่องให้เบิ้งนะครับ สำหรับกากในมือนะ เห็นว่าตัวตัดหยาบๆนะครับนะ หม่องนี้ก็จะเป็นร่องใหญ่เห็นว่านี่เป็นร่องใหญ่ด้วยนี่เอียงได้ก็สิเห็นว่าเขาจะเห็นอยู่เนาะ เป็นร่องใหญ่ๆนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับพลิกมาฝั่งนี้นะครับเมื่อกี้เขาเบิ่งฝั่งนี้เนาะอีกด้านหนึ่งเขาพลิกมาฝั่งนี้ครับจะเห็นว่ามีตัวตัดร่องใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ร่องใหญ่ๆเลยนะครับนี่ มีร่องนึงนะครับร่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับอันนี้คือ ตัวตัดหม่องซุ่มซ้ายขวานะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับด้านล่างนะครับเพื่อผู้ใดยังบ่คักใจนะครับเล่งมาเลยไม้เท้าหลวงปู่ป๊บดิ่งมาเลยนะครับไม้เท้าหลวงปู่จะเห็นเป็นตัวตัดเป็นร่องคมๆเนี่ยครับ เห็นบ่ เห็นบ่นี่หน้าเห็นบ่เป็นเส้นนุ่นเป็นร่องหยาบๆอยู่ตรงนี้นะครับนะ อันนี้จริงเหรียญนี่ยังไม่เคยเจอเก้นะครับยังไม่เคยเจอเก้นะครับแต่จะมีตัวตัดอยู่2ลักษณะนะครับ คือ หมองนี่มีร่องนะครับอันนี้ก็เห็นแผ่วๆอยู่แต่ลักษณะการตัดกินเข้ามาในเนื้อเหรียญครับโพดนะครับร่องตัวนี้ก็เลย แผ่วๆนะครับแต่ถ้าตัวใดตัดเรียบกว่านี้นะครับนะตรงนี้ก็จะเห็นเป็นร่องลึกเลยเป็นตัวตัด3แม่พิมพ์แหลกครับ นะครับอันนี้คือลักษณะของเหรียญหลวงพ่อพิบูลรุ่นแรก เอานะครับอันนี้คือวิธีการแนะนำเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพิบูลวัดพระแท่นบ้านแดงกากในมือนะครับนะมื้อนี้ก็มาแนะนำกันอาจจะขาดตกบกพร่องบางอย่างแต่ที่ได้ก้าวไปในเบื้องต้นนี้คือเป็นจุดพิจารณาสามารถแยกแยะได้นะครับสามารถแยกแยะ บล็อกแม่พิมพ์ได้นะครับส่วนเกแท้นี่ ตั้งแต่บล็อก C ลงไปยังบ่ทันเจอว่ามีเกนะครับผมยังบ่ทันเจอนะผมยังบ่ทันเจอนะครับแต่คนอื่นอาจจะเจอหรืออาจจะ มือใหม่อาจจะยังบ่ทัน ได้ชำนาญอาจจะเห็นมีบางจุดที่มันเปลี่ยนไปอาจจะตีว่าเกแต่อันนี้จริงนะเราต้องไล่เลี่ยงให้ครบทั้ง7บล็อกก่อนนะครับนะ ถึงจะสามารถบอกได้ว่าอันไหนเกอันไหนแท้นะครับ ตั้งแต่บล็อกที่4ลงไปจนถึงบล็อกที่7นะครับยังบ่ปรากฏว่าเจอเกนะครับส่วนมากจะเป็นเก1 2 3นะครับเป็นบล็อกที่1บล็อกที่3ส่วนมากจะเกหลายนะครับนะ เอาละครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆของทางช่องนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนี้นะครับเด้อ แล้วก็ถ้าบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่ทางช่องได้อัปโหลดลงไปบ่ว่าจะเป็นการแนะนำวัตถุมงคลท้องถิ่นของจังหวัดอุดรหรือสาย ใดของจังหวัดอุดรนะครับก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับเมื่อมีการอัปโหลดคลิปวิดีโอลงไปนะก็จะได้รับทราบก่อนคนอื่นทันทีนะครับ นะครับถ้าผู้ใดมีข้อสงสัยหรือว่าติดตรงใดนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับถ้าผมได้รับคอมเมนต์แล้วผมก็สิมาตอบนะครับนะเพื่อจะได้เป็นไปในแนวทางเดียวกันอาจจะบ่แบบบ่ทันคุ้นเคยนะครับสำหรับการใช้ภาษาอีสานท้องถิ่นเนาะนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้ครับเมื่อผมว่างผมก็สิมาตอบให้นะครับ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับก่อนจากกันมื้อนี้นะครับคำเว้าคำจาใดที่มันดูบ่เหมาะสมที่มันดูบ่ถูกต้องหรือว่าคำเว้าคำจาใดที่ไปก้าวล่วงผู้ใดก็ขอกราบประทานอภัยไว้ณตรงนี้นะครับการแนะนำครั้งนี้เป็นการศึกษาเพื่อสะสมแบบถูกทางถูกวิธีนะครับ มื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ